เคยรู้สึกเหมือนติดกับอะไรซ้ำๆไหมคะ แบบว่าตั้งใจอยากจะเปลี่ยนตัวเองนะ อยากเริ่มอะไรใหม่ๆ
ครับ
แต่สุดท้ายทำไมมันวนกลับไปที่เดิมตลอดเลย ทั้งที่ก็พยายามแล้วจริง ๆ นะทำไมอะคะ
เป็นความรู้สึกที่ผมว่าหลายคนน่าจะเจอนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างตั้งใจจะนอนให้เร็วขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็เผลอหยิบมือถือมาไถ ดึกดึกดื่นดื่นๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างความสัมพันธ์
อืม
ที่รู้ว่ามันไม่ดี แต่ก็กลับไปอยู่ในวังวนเดิม
ใช่เลยค่ะ เหมือนกันเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นหน่อยนะคะ อ้างอิงจากบทสนทนาในข้อความที่วางตอนทำไมเราเปลี่ยนไม่ได้สักที ทั้งที่ก็พยายามแล้ว
ๆ ครับผม
เขาชี้ว่าปัญหามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเราไม่มีวินัยหรือความตั้งใจไม่พอ
ใช่ครับ แต่มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ที่เรียกว่า จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
ครับผม ซึ่งในบทสนทนานั้นเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากว่า มันเหมือนเป็นโปรแกรมขับเคลื่อนอัตโนมัติหรือ autopilot ของเรานะครับ
Autopilot เหรอคะ
ใช่ครับ มันก่อตัวขึ้นเงียบๆตั้งแต่เราเด็กๆเลย จากประสบการณ์ต่างๆ ที่เราเจอ
อ๋อ
แล้วโปรแกรมนี้แหละครับ ที่บางทีมันก็คอยดึงเราไว้ไม่ให้เราเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาลองแกะกันดูไหมคะว่าไอ้เจ้าโปรแกรมอัตโนมัติ หรือจิตใต้สำนึกเนี่ย มันทำงานยังไง ทำไมมันถึงมีพลังกับเราขนาดนั้น
ได้เลยครับ คือจิตใต้สำนึกเนี่ยมันเหมือนเป็นคลังเก็บข้อมูลความเชื่อของเรานะครับ
คลังข้อมูลความเชื่อ
ใช่ครับ เก็บมาจากประสบการณ์ในอดีต ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมุติว่าตอนเด็กๆ เราอาจจะเคยถูกบอกบ่อยๆว่าแบบ อย่าทำตัวเด่นสิ เดี๋ยวไม่มีใครรักนะ
อือหือ ค่ะ เข้าใจเลย
คำพูดแบบนี้ซ้ำๆเนี่ยมันอาจจะค่อยๆ กลายเป็นความเชื่อฝังใจไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับว่าการจะเป็นที่ยอมรับเนี่ยมันสำคัญกว่าการเป็นตัวของตัวเอง หรือว่าเราต้องพยายามทำให้ทุกคนพอใจตลอดเวลา เราถึงจะมีคุณค่าอะไรแบบนี้
เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนกับการถูกโปรแกรมไว้เงียบๆตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
แล้วพอเราโตขึ้นอยากจะเปลี่ยน เช่น อยากกล้าพูดความเห็นมากขึ้น อยากปฏิเสธคนให้เป็น
ครับ
จิตใต้สำนึกที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้นี่แหละ ก็จะเริ่มทำงานของมัน
ใช่เลยครับ และในข้อความที่วางเขาให้มุมมองที่น่าคิดมากๆเลยนะครับว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมันไม่ได้แค่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะ
อ้าว ไม่ใช่แค่กลัวเหรอคะ
ครับ แต่บางทีมันตีความไปเลยว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคือภัยคุกคาม
ภัยคุกคาม
ใช่ครับ ภัยคุกคามต่อตัวตนเดิมๆที่มันคุ้นเคยมาตลอด เพราะในมุมของมันพื้นที่เดิมๆที่คุ้นเคย ถึงแม้มันอาจจะไม่ perfect นะ
ค่ะ
แต่มันก็รู้สึกว่าปลอดภัย กว่าการก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่รู้จัก
อ๋อ เหมือนมีตรรกะของตัวเองว่าไอ้ที่คุ้นๆเนี่ยปลอดภัยสุดแล้ว
นั่นแหละครับ
ไม่ว่าความคุ้นเคยนั้นจริง ๆ แล้วมันจะดีกับเราหรือไม่ก็ตาม
ซึ่งบางทีมันไม่ใช่แค่ความคิดนะครับ มันรู้สึกถึงร่างกายเลยใช่ไหมคะ แบบหัวใจเต้นเร็ว เหงื่อออก มือสั่น เวลาจะทำอะไรที่มันต่างไปจากเดิม ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือสัญญาณเลยว่า ระบบป้องกันภัยของจิตใต้สำนึกเรากำลังทำงานเต็มที่เลย
แล้วทีนี้เราจะเริ่มสังเกตเจ้าเสียงข้างในหรือความรู้สึกแบบเนี้ยได้ยังไงบ้างคะ
จุดเริ่มต้นง่าย ๆ เลยครับ คือการลองฝึกฟังความคิดตัวเองอย่างตั้งใจดู
ฟังความคิดตัวเอง หมายถึงยังไงคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
ครับ ลองสังเกตในสถานการณ์ที่มันท้าทายความรู้สึกเราหน่อยนะครับ เช่นกำลังจะยกมือแสดงความเห็นในที่ประชุม
ค่ะ
แต่ปุ๊บมันมีเสียงแว่วๆในหัวขึ้นมาว่า อย่าเลยน่า พูดไปก็ไม่มีใครฟังหรอก หรือความคิดเราคงยังไม่ดีพอหรอกมั้ง
อ๋ออ๋อ นึกออกเลยค่ะเสียงแบบนี้
สิ่งพวกนี้แหละครับ คือตัวอย่างที่ดีเลย
แล้วพอเราจับเสียงนั้นได้แล้ว ต้องทำยังไงต่อคะ บางทีมันมาเร็วไปเร็วมากเลย
ใช่ครับ มันมักจะอัตโนมัติมากๆ พอเราเริ่มจับมันได้ทัน ลองตั้งคำถามกับเสียงนั้นดูครับนี่ง่ายแต่ทรงพลังมาก
คำถามว่า
ลองถามว่า เอ๊ะ เสียงนี้มันมาจากไหนกันนะ หรือนี่คือเสียงของเราจริง ๆ นะตอนนี้ หรือมันเป็นแค่เสียงสะท้อนจากอดีต เป็นคำพูดของใครกันแน่
อือหือ
การเริ่มแยกแยะได้แบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะดึงอำนาจกลับมาว่า เราจะเลือกเชื่อเสียงนั้นต่อไปไหม
เป็นวิธีเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ ไม่ใช่การแบบไปหักดิบ หรือต่อสู้กับมัน แต่เป็นการค่อยๆทำความเข้าใจที่มาที่ไปของมันก่อน
ใช่ครับ
แล้วในบทสนทนาที่อ้างอิงถึง เขามีคำแนะนำหรือแบบฝึกหัดให้ลองทำบ้างไหมคะ
มีครับ เขามีกิจกรรมง่ายๆ อันหนึ่งน่าสนใจมาก คือเขาแนะนำให้ลองเขียนความเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง ที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะกำลังจำกัดศักยภาพเราอยู่
เขียนออกมาเลย
ครับ สัก 3 ข้อก็ได้ เช่น อาจจะเขียนว่า ฉันไม่เก่งพอที่จะ หรือฉันไม่กล้าพอที่จะ หรือแม้กระทั่ง ฉันคงเปลี่ยนเรื่องนี้ไม่ได้หรอก อะไรแบบนี้
ค่ะพอเขียนออกมาแล้ว
พอเขียนออกมาแล้ว ให้ลองถามตัวเองต่อครับว่าไอ้ความเชื่อเนี้ยเราไปรับมาจากใคร หรือจากประสบการณ์ตอนไหน
อืม
แล้วที่สำคัญคือมันยังเป็นความจริงสำหรับเราในวันนี้อยู่หรือเปล่า
ค่ะ
หรือจริง ๆ มันเป็นแค่เรื่องเล่าเก่าๆ ที่เราดันเชื่อสนิทใจมาตลอด แล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆก็คือ เราพร้อมจะลองเขียนเรื่องเล่าบทใหม่ให้ตัวเองหรือยัง
โห การตั้งคำถามแบบนี้มันเหมือนเราได้ส่องไฟฉายเข้าไปดูในห้องเก็บของเก่าในใจเราเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ มันคือการเริ่มต้นเข้าไปคลายปมความเชื่อเดิมๆ ที่อาจจะฉุดรั้งเราเอาไว้โดยไม่รู้ตัว
สรุปแล้วก็คือการเปลี่ยนแปลงที่มันยั่งยืนจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่การพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมข้างนอกอย่างเดียวแต่คือการต้องกล้าหันกลับมาฟังเสียงข้างในของเราอย่างจริงจังก่อน
ครับ ถูกต้องครับ
ทำความเข้าใจที่มาของความคิด ความกลัว แล้วก็ความเชื่อต่างๆ ที่มันขับเคลื่อนเราอยู่เบื้องหลัง
และมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลนะครับเขาบอกว่า แค่การที่เรากล้าพอที่จะหยุด แล้วหันมาสำรวจตัวเองแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังเปลี่ยนพฤติกรรมที่อยากเปลี่ยนไม่ได้ในทันทีนะ
อืม
แต่แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงจากข้างในแล้ว ซึ่งเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ
งั้นก่อนจะจากกันวันนี้ ขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อดูนะคะ มีความเชื่อเก่าๆ เรื่องไหนเกี่ยวกับตัวเอง ที่ถ้าวันนี้เราลองกล้าตั้งคำถามกับที่มาของมัน กับความจริงของมันในปัจจุบันดู บางทีนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเราก็ได้นะคะ